4 3 2 1 Take off ขึ้นแล้วครับหน้าสถานีรถไฟชุมพร เราอยู่กับผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรครับ ขึ้นแล้วครับ กำลังแปลอักษรครับ
นี่เขตสุรินทร์นะครับ
รอบนี้เราแปลเป็น รูปผลไม้ครับ คนชุมพรตื่นเต้นกันมากเลยผู้ว่าก็ไลฟ์สดอยู่ครับ ลุ้นกันลุ้นกันเป็นอะไร
รถไฟ รถไฟต้องดูฝั่งนู้น
รถไฟ โอ้เป็นนกครับนกนางแอ่น
9 ธันวาคม 2423 วันฟ้างามท่านทรงประสูติสู่แผ่นดินทอง
ทุกคนอึ้งกันหมดเลยครับ คนชุมพรอึ้งกันหมดเลยครับ วัวตัวนี้อยู่ที่ทุ่งวัวแล่นครับ
สามารถหลายด้านวิชา เป็นทั้งหมอยา
แต่ว่าวันนี้มาอยู่ที่ถนน คนเดินรถไฟชุมพรหน้าสถานีรถไฟชุมพร ลุ้นครับ ลุ้นครับให้ทายว่าเป็นอะไร โดรนกำลังเคลื่อนตัวอยู่ครับโอ้ฉลามวาฬ วันนี้ฉลามวาฬมาอยู่หน้าสถานีรถไฟชุมพร
เราชาวชุมพรเทิดไว้เหนือชีวา ชุมพรดังศูนย์รวมพร ที่อนุสรณ์แห่งองค์พระบิดา ของเราได้สักการะบูชา ด้วยศรัทธา
ลุ้นครับต่อไปครับ
ที่ได้ประจักษ์
โดรนกำลังขยับตัวอยู่ครับ
ซาบซึ้งเสด็จเตีย
โอ้ปลา
19 พฤษภา
ปลามีโน่
เศร้าใจนัก
มีโมมีโม
วันสิ้นพระชน
มีโม
หลั่งน้ำตา
ปลามีโมปลาที่อยู่ใต้ท้องทะเลชุมพรโอ้ยเขาตื่นเต้นกันใหญ่เลย ลุ้นครับต่อไปเป็นอะไรครับ นักท่องเที่ยวอึ้งกันหมดเลยครับครั้งแรกในภาคใต้ครับภาคใต้ตอนบน หมึกวายหมึกวายตัวนี้อยู่ที่เกาะพิทักษ์ครับ แต่วันนี้หมึกวายอยู่หน้าสถานีรถไฟชุมพร โอ้
เป็นพระบิดาแห่งราชนาวีไทย น้ำอันเกรียง
มังคุดราชินีผลไม้ มังคุดร้อยปีอยู่ที่อำเภอหลังสวน แต่วันนี้มาอยู่ที่สถานีรถไฟชุมพร
เราชาวชุมพรเทิดไว้
ช่วงนี้มังคุดออกเยอะมากครับ
ชุมพรดังศูนย์รวมมีอนุสรณ์
คนชุมพรทุกคนเปิดไลฟ์สดกันหมดเลย โห
ได้สัก
หมอนทองมาแล้ว
ด้วยศรัทธาแห่งความดีที่ได้ประจักษ์
หมอนทอง
ซาบซึ้ง
โอ้ เช็คอินชุมพร
19 พฤษภา 2466เศร้าใจนัก วันสิ้นพระชนไทยหลังน้ำตาด้วยใจพัก กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พิทักษ์ ไทย
ใครมาก็ต้องมาเช็คอินกันที่ถนนคนเดินสถานีรถไฟชุมพร
เรามากมายยิ่งนัก กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ พิทักษ์ไทย
กลับแล้วครับ เรากำลังนำอากาศยานไร้คนขับลงครับ เรากำลังนำอากาศยานไร้คนขับลงครับ ไปดู ใกล้ๆกันโอ้คนชุมพรทุกคนยกมือถือมาไลฟ์สดกันหมดเลย ตื่นเต้นกันมากฝรั่งก็ตื่นเต้น สมบูรณ์ก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับอากาศยานไร้คนขับกำลังลง ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับเจอกันใหม่ 4 5 6 ที่ศาลหลักเมืองชุมพร